สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ ผมนะครับ สวนสุทธิอินทผลัมนะครับมื้อนี้ก็จะมา ขนปุ๋ยขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวจี ถ่ายกับขึ้นไปเบิ้งนะครับ ขน กำลังพากันขนปุ๋ยขึ้นรถนะครับ พร้อมที่จะไปปรุงดินให้ กับคุณแม่แดง นะครับ อยู่อำเภอเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ รถคันนี้ขนได้เทียละ250สอบนะครับ ก็ผู้ใดสนใจนะครับ ที่ วิธีการปรุงหลุมของสวนสุทธิอินทผลัมนี่นะครับ ก็ เฮาผมก็เฮ็ดสวนด้วยกันครับก็มีเป็นแบบอย่างให้เบิ่งนะครับ ผมก็ประสบความสำเร็จมาแล้ว นะครับ เอามาบอกต่อนะครับ ผู้ใดที่มีทุน บ่หลาย คิดว่าเป็นทุนก้อนสุดท้ายของเจ้าของเพื่อจะ เฮ็ดให้ครอบครัวเฮาดีขึ้น ก็ต้องปลูกแบบวิธีของกับผม นะครับ ได้100%นะครับ ก็มีผมก็จะบอกทุก วิธีการดูแลทุกอย่างนะครับ หรือ เอาปุ๋ยสั่งปุ๋ย ผมก็จะมีแมคโครไปขุดให้นะครับ โดยกับผมนี่แหละไปเฮ็ดเองนะครับ ส่วนผู้ใดที่ โลกสวยนะครับ มันก็มีวิธีปลูกแบบหลากหลาย ของการปลูกอินทผลัมวิธีปลูกมันก็บ่คือกันแต่ละสวน ผู้ใดอยากทดลองผิด อยากลองผิดลองถูกก็มีเงินหลายก็ ลองเบิ่งเอา นะครับ ลองเบิ่งแล้วจังกลับมาหากับผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดให้ที่หลังก็ได้นะครับแต่เสียในวิธีของสวนสุทธิ นะครับก็ปรุงหลุมหลุมละ10สอบนะครับขุดกะ2 คูณ 2 เมตร เลิกประมาณเมตร20ถึงเมตร50นะครับ ความกว้างกับ2 คูณ 2นะครับ ใส่แมคโครเป็นโตปรุงนะครับ ผมก็มีแมคโคร ผู้วตานะครับ ราคาก็จังโทรมาเว้ากันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ ในข้างล่างนะครับ ในการไล่ กำลังถ่ายทอดทำนี่ครับ ก็จะ ปุ๋ยนี่ก็สอบละ120ครับ เขามีเงินอยู่ก้อนหน่อยๆผู้ใดคิดว่าจะ บ่ ถ้าไปผิดบ่ถือทางนี่ ผู้ใดบ่มีทุนนี่ ทุนมีอยู่ก้อนเดียวก้อนสุดท้ายนี่คือจบเลยดิปลูกอินทผลัม ถ้าว่าปลูกไปได้3 ปีแล้วได้ผลผลิตนี่เขาเอิ้นเฮียรถ สมัยตะกี้ผมปลูก อยู่ผู้เดียวเลยแถวนี้บ่มีผู้ใดปลูกน้ำ แถวนี้เดี๋ยวบ่มีคนปลูกน้ำผมตะกี้สมัยตะกี้เขาว่าเป็นบ้าย่างเขาไปในบ้านเขาเอิ้นบ้ารถเดี๋ยวนี้เขาย่างเขาไปเขาเอิ้นเฮียรถแล้วเขาก็เอิ้น มาละใสอันเท่าอันหยังวะ เฒ่าแก่มันแล้วเขาแก่อินทผลัมแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนสรรพนามไว้ครับ ภายใน3 ปี นะครับ ถ้าพี่น้องอยากปลูกให้ ถูกวิธี ก็ต้อง ก็เอาวิธีของสวนสุทธิไปปลูกเบิ้งครับก็มีผลงานให้เห็นก็ไปตามเบิ้งคลิปหลังๆที่ผมถ่ายทอดนะครับต้นอายุ3 ปีออกผลผลิตปีแรกเป็นยังไงพี่น้องก็ ไปย้อนเบิ้งในคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับที่ผมถ่ายทำมาตลอด เริ่มแต่ปลูกอินทผลัมมานะครับ ก็ได้เอาสิ่งดีๆบอกกับพี่กับน้องต่อกันไป เดี๋ยวนี้ผมก็มีแมคโครสามารถไปได้ ปรุงหลุมให้พี่น้องด้วยตนเองไปเฮ็ดด้วยตนเองพี่น้อง ไว้ใจได้ครับ เฮ็ดด้วยความซื่อสัตย์นะครับ การปลูกของแต่ละ หม่องก็มีหม่องรับจ้างอยู่ แต่ว่าพี่น้อง ก็จะ หลงผิดหลงถูกอยู่นะ <laughs> บางคนก็ตั๋วก็มีนะครับหลากหลายนะครับไม่ใช่ หลากหลาย ในการเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็ถ้าเสียมันในวิธีสวนสุทธิมีเงินอยู่ก่อนสุดท้ายแล้วจะไปหาการลงทุนหาเงินมาลงทุนอีกนี่บ่ได้แล้วถ้าพลาดก้อนนี่ก็คือจบนี่ ก็ให้ ฝาก ติดต่อมา ให้สวนสุทธิเฮ็ดให้ก็ได้ แต่ว่าต้องเตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะพาคนงานไป ถ้าว่าไปในเขตภาคอีสานก็ไปได้ทุกจังหวัดแหละครับแต่ว่าภาคกลางก็ไปได้อยู่แต่ว่าการค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้นอีกนะครับเขาก็ต้องมาตกลงกันก่อน นะครับเราบอกในความเป็นจริงนะครับ ปี นะครับอย่างนี้ก็จะขนไปนะครับมื้อนี้ก็เป็นเที่ยวที่2ของมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ส่งไปให้คุณแม่เพิ่นก็ประมาณ550 สอบครับรถคันนี้มันขนมาได้นะครับ ในทีมงานเขาก็มีครบมีหลากหลายก็มีแต่พี่น้อง นะครับแต่ว่าเฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องก็จะบ่มีกินครับแต่ว่าผมขายอินทผลัมผมก็พออยู่พอกินอยู่ แต่ว่าพี่น้องบ่มี ถ้าว่าเฮ็ดนี่พี่น้องก็จะบ่มีกินก็ต้อง พอได้ซอยพี่ซอยน้องไปนะครับในการเฮ็ดทางนี้นะครับ ผมก็ขอจบการ ถ่ายทำไปเพียงเท่านี้กันครับเบิ่งทรงแล้วแต่ละคนหนายากแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าผมแล้วหนายากแล้วเริ่มจะบูดแล้ว มันจะหนายากแล้วเริ่มหนักแล้วเริ่มจะมัดศูนย์ในเฮาแล้วเริ่มไม่อยากแบกแล้วผมต้องไปขออนุญาตไป แบกน้ำเขาจักนิดนึง ถ้าสนจิตสนใจก็โทรมานะครับ พร้อมแมคโครครับพร้อมปุ๋ยเขาก็มาตกลงราคากันก่อนนะครับแต่ว่าปุ๋ยนี่สอบละ120ครับเอาแต่ปุ๋ยไป นะครับ ผมก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับสวนสุทธิอินทผลัมผู้หวังดี ต่อเกษตรกรที่กำลังจะสนใจในการปลูกอินทผลัมกันนะครับ ตึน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 